น้องมะพร้าวจอมเปิ่น ตอนจุดเริ่มต้น เพื่อนๆเคยแอบชอบใครสักคนบ้างไหมคะ มะพร้าวแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งอยู่ค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยคุยกันเลย เอ๊ะ เหมือนมีคนมองเลย พอเอาไปปรึกษากับเพื่อน ก็เจอแต่คนยุให้จีบ ถ้าชอบก็จีบเลย จะรอให้มีคนอื่นมาแย่งหรือไง มันเป็นเรื่องยากมากที่จะคุยกับเขาสักคำ คนที่แกชอบเขานั่งอยู่ตรงนั้น เป็นไงขอนั่งสิแก จะดีเหรอ ดีสิวะ ไปเลย สู้ๆ ก็ได้ ตรงนี้มีคนนั่งไหมคะ ไม่มีครับ แต่ว่าจะเริ่มคุยยังไงดีนะ ทำยังไงถึงจะไม่น่าเกลียด อ้าว เขาลุกไปแล้ว สุดท้ายก็พลาดทุกที จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็มีโอกาสจนได้ อะ หนิงนี่นา กำลังจะเดินกลับบ้านเหรอ ใช่ บ้านเราก็ไปทางนี้ งั้นก็เดินไปด้วยกันสิ ดีใจจัง เดินเหมือนหุ่นยนต์เลย เป็นไรอะ ความรักเล็กๆ คืบหน้าไปนิดแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ